การรับส่งเควสจะมีอยู่ในเกม เอ็ม เอ็ม โอ โดยทั่วไป เป็นการรับภารกิจเพื่อเดินเรื่องราวในเกมให้สนุกยิ่งขึ้น สัญลักษณ์ที่จะทำให้การรับส่งเควสง่ายขึ้น เครื่องหมายตกใจจะบอกให้เรารู้ว่า เอ็น พี ซี มีเควสหรือภารกิจให้ช่วยทำหน่อย ทำเสร็จก็จะได้รางวัลตอบแทน เมื่อทำภารกิจเสร็จ เอ็น พี ซี ตัวส่งเควสจะเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายคำถาม ส่งเสร็จก็จะได้รางวัล ถ้าเป็นสัญลักษณ์คำพูด ก็จะเป็นภารกิจเข้าไปพูดคุยกับ เอ็น พี ซี ทำเควสเพียงเท่านี้ก็จะช่วยอัพเลเวลกันอย่างง่ายๆเลย